Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับพี่น้องทุกท่าน ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ที่จะเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาสลับปรับเปลี่ยนให้กับพี่น้องได้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะได้นำเอา เรื่องมีดปากกาของหลวงพ่อเดิมนะครับ เอามาให้กับพี่น้องได้ชมประมาณสักสิบนาทีนะครับประมาณสักสิบนาทีปัจจุบันนี้จะทำวิดีโอสั้นๆไม่ได้ทำยาวเหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนี้ทำวิดีโอทีนึงนี่ชั่วโมงกว่า <laughs> นะครับปัจจุบันนี้เนื่องด้วยเวลานะเนื่องด้วยภารกิจผมก็เลยต้องทำวิดีโอแบบสั้นกระชับนะครับสั้นกระชับ มีดเล่มนี้ผมได้มาจาก จังหวัดสิงห์บุรีที่ผมเคยกล่าวไว้ว่ามีดเล่มนี้ผม เจ้านี้เขามีมีดอยู่ประมาณ สี่ห้า เล่มนะครับผมได้มาแล้วสองเล่มนะครับเป็นมีดขนาดเก้านิ้วเล่มหนึ่งเป็นมีดปากกาเล่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะพยายาม ตามมาให้ครบนะครับ มีดเล่มนี้ท่านเล่าว่า ได้มาจากอดีตกำนัน หมู่เก้าของบ้านหนองโพนะ สมัยก่อนนี้ ท่านกำนันท่านเนี่ยท่านมี เขาเรียกว่ามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อโมมีวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยมีวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเดิมหลวงปู่สุขเนี่ยเยอะนะครับสำหรับ ท่านกำนันอดีตกำนันท่านนี้นะครับ และปัจจุบันก็ พอเขาได้มาเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่สิงห์บุรี ตะกี้ผมพูดว่าสระบุรีหรือสิงห์บุรีนะเป็นสิงห์บุรีนะครับเป็นสิงห์บุรี ที่ได้มานะครับ ก็อยู่มาตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ก็ผมไปเจอน้องคนหนึ่งก็ได้มีดเล่มนี้มานะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ ทีนี้ มีดเล่มนี้มันมีประวัติความเป็นไปเป็นมาอย่างโชคโชนมีสภาพการใช้การเก็บนะครับ แบบบ้านๆมานะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะให้ดูเลยเพราะจะใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีเท่านั้นนะครับ เมื่อเราดูมีดเล่มนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่า มีดเล่มนี้เป็นมีดสไตล์แบบ ที่เขาเก็บมาแบบบ้านๆจริงๆนะครับ แล้วก็ ดูแล้วเนี่ยเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมก็คือยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า วัตถุ วัสดุที่ใช้เนี่ยมันเป็นพวกแปะตั้ง ไอ้ส่วนเส้นลวดเส้นแหมพวกนี้เป็นเงินแล้วก็มีความปราณีตเป็นมืออาชีพ จากร้านเงินร้านทองที่พยุหะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ คราบไคลอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นคราบไคลที่เกิดขึ้นจากการเก็บ ทับถมของฝุ่นละอองมาเป็นเวลาหลายสิบปีที่ไม่ได้ถอดออกมานะที่ไม่ได้ถอดออกมานะครับ เมื่อสมัยก่อนในยุคของอดีตกำนันนั้นได้ใช้ทุกวันนะครับติดตัวทุกวัน มีดเล่มนี้ตามประวัติเล่ามาก็คือ เขาได้มาเนี่ยได้มาจากอดีตกำนันโดยการเอาผ้ารอยเท้าแลก แลกกับมีดเล่มนี้มานะผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะฮะแลกกับมีดเล่มนี้มา ซึ่งผ้ารอยเท้าปัจจุบันนี้ก็มีราคาแพงมากนะครับผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะ แลกกับมีดเล่มนี้มานะครับ ซึ่งบ้านนี้ บ้านนี้ก็ได้มาสะสมเนี่ยประมาณ สี่ห้า เล่มอย่างที่ว่านะครับแต่ว่ามีดเล่มนี้ประวัติก็คือแลกกับผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมมา เอามีดปากกาแลกกับผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมมานะครับ ทั้งผ้ารอยเท้าและมีดหมอล้วนแต่เป็นของที่หายากทั้งสิ้นนะครับ ดูพวก งาที่เกิดจากการเก็บแบบธรรมชาติธรรมชาติ เมื่อตอนเริ่มแรกนั้นงาแบบนี้จะเป็นสีขาวจั๊วะเลยนะครับ แต่พอโดนอากาศโดนฝุ่นโดนละอองโดนเหงื่อโดนความชื้น เป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นพวกสีน้ำผึ้งสีน้ำตาลเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ วัสดุที่ใช้ส่วนมากก็จะเป็นพวกแปะตังนะครับแล้วก็เป็นนาคนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นนาค นะแล้วเส้นลวดเส้นแหมพวกนี้เป็นเงินทั้งหมดแต่แผ่นโลหะนั้นเป็นแปะตังนะครับบ่งบอกถึงยุคสมัยนะครับ ว่าเป็นมีดยุคกลางสรุปแล้วมีดเล่มนี้มีอายุประมาณแปดสิบกว่าปีนะครับประมาณแปดสิบกว่าปีเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ลักษณะการดูมีดนะครับให้เราสังเกตอย่างนี้ผมพยายามเน้นนะครับพยายามเน้นว่า วัสดุที่ใช้เนี่ยบ่งบอก บ่งบอกได้นะครับบ่งบอกความเก๊แท้ได้นะ วัสดุที่ใช้อย่างเช่นแผ่นโลหะแผ่นโลหะพวกนี้ถ้าเป็นทองแดงทองเหลืองเนี่ยท่านวางเลยนะ ถ้าเป็นทองแดงทองเหลืองต้องวางเลยนะครับ มันเป็นมีดยุคหลังไม่ใช่มีดหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ทันหลวงพ่อเดิมหรือเป็นมีดเก๊ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นมีดของพระคณาจารย์ยุคหลัง ประเภทนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นโลหะ จะต้องเป็น เงินหรือเป็นแปะตังได้เท่านั้นนะครับ ส่วนเส้นลวด เส้นลวดเส้นแหมพวกนี้เป็นเงินหรือเป็นทองคำ นะครับเป็นเงินหรือเป็นทองคำในมีดสามกษัตริย์จะเป็นทองคำนะครับเส้นกลางนะครับ แต่อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเงินเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับแหวนตรงนี้ เป็นเงินหรือว่าเป็นนาคเท่านั้นนะครับเป็นทองแดงทองเหลืองนี่ไม่ได้นะครับเป็นทองแดงทองเหลืองนี่ต้องวางไว้ก่อนถ้าใครเช่าแบบ เป็นทองแดงทองเหลืองมาก็ ก็ต้องทำใจนะถ้าจะบอกว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยมันมันมันไม่ได้นะครับมันผิดรูปแบบนะ <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> มันผิดรูปแบบ <coughs> ผมก็รำคาญตัวเองนะครับ เพราะว่าเสียงผมเนี่ยมันจะเสียไปพร้อมกับการเป็นโควิดนะ พี่น้องเวลาดูแล้วนะก็เกิดรำความรำคาญก็บางคนก็มาบ่นว่า เอ่อไม่ไม่ไม่เรียบร้อยอะไรประเภทนี้นะครับ แต่ก็พยายามจะทำพยายามจะทำให้พี่น้องได้ชมอย่างต่อเนื่องมาดู การถูกวางเห็นไหมครับการถูกวางไว้นานๆเนี่ย มันจะมีฝุ่นมีละอองเข้าไปอุดอยู่ตามรอยแตกรอยประกบอะไรพวกนี้หนาแน่นเลยนะหนาแน่นบางทีฝุ่นละอองพวกนี้มันจะแข็งเป๊กเลยนะ มันจะแข็งเป๊กนี่คือลักษณะธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเองนะครับ นี่มันเกิดขึ้นเองเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับดูง่ายนะแค่ดูแค่นี้ก็ มีลุ้นแล้วนะครับดูแค่นี้ก็บอกได้เลยว่าแท้หรือเกนะครับมาลุ้นด้านในมาลุ้นด้านในเท่านั้นนะครับมาลุ้นด้านใน ด้านใน พยายามส่องเข้าไปในด้านในนี้ด้วยนะด้านในงาพวกนี้พยายามส่องเข้าไปนะครับ ความแห้งด้านนอกจะสัมพันธ์กับความแห้งด้านในนะครับ จะสัมพันธ์กัน นี่เห็นไหมครับ เนี่ย แบบเนี้ย ของแท้เลยแท้นับหนึ่งเลยนะครับแบบนี้ เนี่ยดูง่ายสบายตานะครับ ดูง่ายสบายตาเนี่ยแบบแบบบ้านๆเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเก็บดีๆงาพวกนี้ก็จะเกิด อ่าก็จะมีสีขาวนะสีขาวแต่ว่ามันไม่ได้ขาวเหมือนใหม่มันขาวแห้งนะครับขาวแห้ง อ่าเพราะฉะนั้นการดูมีดเนี่ย อ่าต้องดูว่า อ่างาที่ถูกย้อมมา งาที่ถูกย้อมงาที่ถูกทำอ่าพวกสัญญกรรมมาพวกนี้ มันก็จะแตกต่างจากงาที่ มันเป็นงาธรรมชาติและก็เก่าตามธรรมชาติเดี๋ยวนี้มีการย้อมงาด้วยนะ โดยมีการย้อมงาด้วย ต้องระวังนะครับต้องระวัง ขอโทษนะครับ ต้องระวัง ต้องให้มันเป็นธรรมชาติจริงๆให้มันเกิดเรามองปั๊บว่าเออมันเกิดขึ้นเองไม่ได้เกิดขึ้นจากการศัลยกรรมไม่ได้เกิดขึ้นจาก การโมอะไรมาพวกนั้นนะครับ นี่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คนที่มีประสบการณ์ก็มองแป๊บเดียวก็จะรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นมาเองธรรมชาติหรือว่า มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าผ่านศัลยกรรมหรือผ่านการตกแต่งมาให้เก่านะครับนี่แบบนี้นะครับต้องระวังนะครับมีด เอ่อใบเหล็กที่มีความเก่าจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีแสงแวววาวมันจะไม่มีความสดความใสนะครับผมพยายามพูดอยู่เป็นประจำเพราะมีดผ่านมือผมนี่หลายพันเล่มนะ แล้วมีดอยู่ที่ผมนี่ก็เยอะมากนะครับพอไปเจอตามบ้านตามอะไรเนี่ยผมก็ปล่อย ปล่อยผ่านไม่ได้นะครับผมเป็นคนหลงไหลเกี่ยวกับเรื่องมีดหลวงพ่อเดิมมากเลยนะครับ มากกว่าทุกชนิดนะมากมากกว่าวัตถุมงคลทุกชนิดเพราะฉะนั้นผมเนี่ย เป็นคนที่ สะสมมีดไว้เยอะนะครับแล้วก็มีดที่ผ่านมือผมมาเยอะมากหลากหลาย หลากหลายลักษณะหลากหลายสไตล์หลากหลายยุคนะฮะยุคต้นของหลวงพ่อเดิมมีลักษณะเป็นอย่างไรยุคกลางมีลักษณะเป็นอย่างไรยุคปลายมีศิลปะเป็นอย่างไรเนี่ย ก็จะผ่านมือผมมาเยอะนะครับ อ่าแล้วมีดพวกนี้เป็นมีดที่ มีเอกลักษณ์นะครับมีเอกลักษณ์เรามาดูธรรมชาติความเก่าของเหล็กก่อนนะฮะเหล็ก นี่เห็นไหมครับธรรมชาติความเก่าของเหล็ก มีดเล่มนี้ไม่ได้ถูกชักออกจากฝักมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ เห็นไหมครับตามร่องเลือดเอ่ยตามกระดูกงูเอ่ยนะครับ ตามลักษณะผิวของมีดเอ่ยเนี่ย มันบ่งบอกถึงความเก่าความคร่ำคร่าผ่านอายุมาประมาณแปดสิบปีนะครับ แปดสิบกว่าปีนะ นะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละคือลักษณะความเก่า ที่มันดูง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ถูกศัลยกรรมไม่ได้ถูกตกแต่งไม่ได้ถูก โม ให้มันเป็นของเก่า นะครับ นี่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในลักษณะแบบนี้นะครับเวลาการพิจารณามีดเนี่ยต้องดูนะครับว่า มันเก่าจากการถูกโมมา ถูกตกแต่งมา หรือว่าเก่าเองตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยคือจุดพิจารณาจุดที่หนึ่งก็คือเรื่องธรรมชาตินะครับ จุดพิจารณาจุดที่สองก็คือเรื่อง ศิลปะของช่างที่ตอกนะครับเราต้องจำช่างให้ได้นะ เราต้องจำฝีมือของช่างให้ได้เหมือนจำลายมือนะครับเวลาเราไปทำธุรกรรมกับธนาคารเนี่ย ลายเซ็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเซ็นผิด ถ้าเซ็นไม่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนที่ตอนเราไปเปิดบัญชีนะ มันเบิกไม่ได้นะถ้าเราจะไปเซ็นเบิกมันเบิกไม่ได้นะครับต้องเซ็นให้เหมือนนะต้องเซ็นให้เหมือนนะครับเพราะฉะนั้นลายมือของคนเราก็จะเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะการตอกการตอกลายก็จะเป็นเอกลักษณ์ของช่างแต่ละช่างนะครับ ศิลปะแบบนี้ศิลปะการศิลปะมีดเสมาใบโพลักษณะแบบนี้เป็นของช่างฉิม ถือว่าเป็นช่างเบอร์หนึ่งของวัดหนองโพนะครับที่ตอกมีดไว้เยอะมากที่สุดกว่าทุกช่าง รองลงมาก็ช่างสอนนะครับซึ่งถือว่าเป็นพี่น้องกันนะครับ ช่างจากบ้านโคกไม้เดนนะครับทางพยุหะนะครับ ผมก็ผ่านโคกไม้เดนบ่อยๆนะ อ่าบางทีเราขี่รถจาก หนองโพลัดไปทางกลางทุ่งนาไปทางเนี้ยออกไปทางโคกไม้เดนเนี่ยนะครับ <coughs> แล้วก็ออกไปทางวัดหลวงพ่อเทศวัดสัตทะเลได้นะ ผมก็ไปกราบหลวงพ่อเทศบ่อยผ่าน บ้านโคกไม้เดนบ่อยนะครับ ช่างสอนช่างฉิมเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน <coughs> เป็นชาวบ้านโคกไม้เดนนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ลักษณะผิวของมีด เนี่ย นี่คือศิลปะของช่างจำให้ได้นะครับช่างฉิมมีลักษณะเป็นอย่างอย่างไรช่างสอนมีลักษณะเป็นอย่างไร ช่างแถมมีลักษณะเป็นอย่างไร ช่างไข่ช่างแม้นมีลักษณะเป็นอย่างไร <coughs> ต้องจำให้แม่น <coughs> ขอโทษทีครับท่านรำคาญแน่เลย ไอ้ผมก็รำคาญตัวเองเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะ ศิลปะของช่างนะครับและกรรมวิธีในการผลิตเนี่ยผมพูดอยู่เป็นประจำนะครับ กรรมวิธีการผลิตเนี่ยไม่ได้เกิดจากการปั๊มนะครับเกิดจากการตอกมือนะครับเพราะฉะนั้น การตอกมือเนี่ยมันจะต้องมีรอยปิ้นมีรอยเสี้ยนมีอะไรพวกนี้ อยู่ตามร่องอยู่ตาม รอยตอกของสิ่วพวกนี้จะปรากฏให้เราเห็นมีความเป็นคลื่น นะครับความปริ้นของการตอกสิ่วลงไปจะปรากฏชัดนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็คือกรรมวิธีถูกต้องธรรมชาติถูกต้องศิลปะถูกต้องมันก็บอกได้เลยว่า อ่าเนี่ยคือของแท้นะครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีดพวกนี้มีราคาแพงหลักแสนนะครับต้องบอกว่าหลักแสนนะ นะครับบางคนก็อยากจะได้ของถูกเล่มละ สามพัน สี่พัน มัน <coughs> ของดีแล้วถูกมันไม่มีหรอกนะครับ รถเบนซ์คันละห้าล้านคันละสี่ล้านห้าล้านเนี่ยไม่มีหรอกคันละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ไม่มีหรอกครับ ถ้าเราไปซื้อได้คันละ สามพัน สี่พัน เนี่ยมันก็น่าจะเป็นพวกรถ พลาสติกรถเด็กเล่นรถไฟฟ้าของเด็กปัจจุบันเนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีลักษณะเหมือนเบนซ์แต่ไม่ใช่เบนซ์นะครับ นะครับแต่รถเบนซ์แท้ๆเนี่ย เขาราคาหลายล้านนะครับมีดหลวงพ่อเดิมแท้ๆก็ราคาแพงมาก ไม่มีแล้วครับเล่มละเก้าร้อยเล่มละพันกว่าบาทตาม Shopee Lazada อะไรพวกนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเรา อย่าเห็นกับของถูกนะครับถ้าเห็นกับของถูกเนี่ยท่าน ส่วนมากเนี่ยก็จะได้ก็จะได้ ของที่ไม่ใช่ของหลวงพ่อนะ นี่นะครับ และมีดเล่มนี้เนี่ยเป็นมีดที่มีประวัติความเป็นไปเป็นมาธรรมชาติจัดจ้านนะครับ วัสดุนี่ ตรงนะครับศิลปะตรงธรรมชาติตรงกรรมวิธีตรง นี่แหละแบบนี้แหละครับคือ อมีดที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเพื่อประกอบการพิจารณาถือว่าเป็นการแชร์ เทคนิควิธีการในการเลือกสะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมประเภทมีดหมอนะครับ ก็เลยเอามาให้กับพี่น้องได้ชมประมาณนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านเข้ามาศึกษาใหม่ๆเป็นหลักนะครับพี่น้องที่เขาเป็นแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาดูนะครับเป็นแล้วเขาก็มีเทคนิควิธีการของตัวเองนะครับ ส่วนผมก็เป็นอีกหนึ่ง แนวทางที่จะแชร์ให้กับพี่น้องได้ชมก็ไม่ได้สอนนะ ผมไม่สามารถจะสอนใครได้แต่ก็แชร์วิธีการที่ว่าผมใช้หลักการอะไรในการพิจารณานะครับก็ตรงนี้ พี่น้องครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก อันนี้เป็นเบอร์โทรของผมท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ แต่ถ้าจดไม่ทันก็ไม่เป็นไรท่านดูที่หน้าปกวิดีโอผมจดเบอร์โทรเบอร์ไลน์ ผมแปะเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไว้ที่หน้าปกวิดีโอนะครับท่านเข้าไป ไปดูตรงนั้นนะครับที่หน้าปกวิดีโอนี้แหละนะครับ วันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।